เปิดตัว vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series พร้อมเลนส์ซูม สอง สามสิบห้า เอ็กซ์ เอาใจสายคอน พร้อมเปิดให้จองกลางเดือน พฤศจิกายนนี้ Brand Insight สมาร์ทโฟนที่ไม่พอกับการถ่ายรูปสวยเท่านั้น ในปัจจุบันการถ่ายรูปภาพไม่เพียงแค่สิ่งที่สวยงามเท่านั้น แต่ต้องมีความคมชัด และระยะภาพที่ดีในทุกระยะด้วย ตามสถิติในแพลตฟอร์มให้บริการเช่าสมาร์ทโฟนในประเทศจีน กำลังได้รับข้อมูลว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เช่าสมาร์ทโฟนนิยมเช่า vivo X สองศูนย์ศูนย์ Pro เพื่อไปถ่ายงานคอนเสิร์ต หรือแฟนมีต โดยให้เหตุผลว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพการถ่ายภาพระยะไกลและการซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนในแพลตฟอร์มที่มีให้เช่า นั่นเป็นจุดเด่นของ vivo และเป็นก้าวสำคัญของ X Series รุ่นใหม่ อย่าง X สามศูนย์ศูนย์ Series ที่ออกแบบ ให้มีเซ็นเซอร์กล้องหลัก และกล้องซูมขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มความคมชัดการจับการเคลื่อนไหว และระยะภาพที่ไกลขึ้น การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ชุดเลนส์ซูมแบบเสริม สอง สามสิบห้า เอ็กซ์ ที่มีจำหน่ายแยกช่วยให้ผู้ใช้งานได้ภาพที่คมชัดขึ้นไปอีก การถ่ายภาพระยะไกลที่ดี vivo เป็นแบรนด์ที่โดดเด่นที่สุดเรื่องของการถ่ายภาพระยะไกล โดยในแพลตฟอร์มบริการเช่าสมาร์ทโฟน ที่ใช้งานคอนเสิร์ตของจีนการันตีจากผู้ใช้งานจริงในเรื่องคุณภาพของการถ่ายภาพระยะไกล การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน vivo X สองศูนย์ศูนย์ Pro เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ใช้มากที่สุด ด้วยศักยภาพของกล้องที่ให้ภาพคมชัดแม้อยู่ในระยะไกลก็ยังเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ในปีนี้ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว ที่นครเซี่ยงไฮ้สาธารณประชาชนจีน ซึ่งเป็นการยกเครื่องใหม่ของการถ่ายภาพ การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน รุ่น X สามศูนย์ศูนย์ Pro ได้ใช้เซ็นเซอร์กล้องหลักใหม่ Sony อี วาย ที แปดสองแปด ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ยี่สิบแปด ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ในกล้องซูม Periscope Telephoto ก็ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ เอช พี บี ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ ความละเอียด สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ที่พัฒนารวมกับ Samsung และ MediaTek ให้การโฟกัสแม่นยำภาพชัดและจับภาพเคลื่อนไหวได้ไวขึ้น การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน รุ่น X สามศูนย์ศูนย์ ใช้เซ็นเซอร์กล้องหลักใหม่ เอช พี บี ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ ความละเอียด สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ที่พัฒนารวมกับ Samsung และ MediaTek ให้การโฟกัสแม่นยำภาพชัดและจับภาพเคลื่อนไหวได้ไวขึ้น การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับชุดเลนส์ซูมเสริม สอง สามสิบห้า เอ็กซ์ พร้อมชุด grip grip ที่เป็นส่วนโครงสร้างในการประกอบชุดเลนส์กล้องซูมกับตัวมือถือเข้าด้วยกัน การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ในไทยมีแผนเปิดจองทั้งตัวเครื่อง X สามศูนย์ศูนย์ Series และชุดเลนส์ซูมเสริม พร้อมชุด grip ให้ผู้ที่สนใจช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ การซูมที่ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน ราคาของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series คาดว่าคงไม่ต่างจากราคาของ vivo X สองศูนย์ศูนย์ Series ในช่วงเปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และเลนส์ซูมเสริมที่จะจำหน่ายพร้อมกันนี้เชื่อ